สวัสดีผู้ชมและ เอฟ ซี ทุกท่านครับ วันนี้ลุงโทนพาไป test กล้องอินฟราเรดอยู่ในความมืดสนิท ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ แสงสว่างที่เห็นอยู่นี้เป็นการถ่ายทำในระบบอินฟราเรดครับ เราส่องลงไปในป่าข้างทางครับ ได้ยินเสียงนกกวักร้อง พบเห็นลูกนกกวักครับ อยู่ด้านหน้าและด้านหลังเป็นหนูครับ หนูเดินไปเดินมาอยู่รอบๆลูกนกกวักครับ หนูพยายามที่จะคาบลูกนกกวักกลับบ้านครับ หนูอยู่ด้านซ้ายนกกวักอยู่ด้านขวาครับ คำนวณดูแล้วตัวเท่าๆกันครับ หนูเดินย้อนกลับมา มาดูใกล้ๆครับนั่นแหละครับ สองตานั่นคือหนูครับ แล้วด้านหน้าตาเดียวนั่นนะคือนกกวักครับ เป็นลูกนกกวัก หนูคำนวณดูแล้วว่าจะคาบกลับบ้านไหวไหมครับ คิดไปคิดมาไม่ไหวครับ หนูหนีกลับบ้านไปแล้วครับ นกกวักนอนต่อครับ ทีมงานเราเดินเข้าไปในป่าครับ ส่องขึ้นไปบนต้นไม้ในระยะ ห้า เมตรครับ วันนี้ฝนตั้งเขาครับ มีแต่ลมครับ ไม่มีฝนครับ เป็นเดือนเมษา นกก็หลับๆตื่นๆครับ ย้ายที่นอนใหม่ดีกว่าครับ ตรงนี้ลมแรง สองตัวข้างหลังนวลครับสำหรับท่านที่ชอบส่องนกส่องหนูครับ นี่คือนกที่อยู่บนต้นไม้ครับ แสงตาสะท้อนชัดแจ๋วครับ แล้วก็นี่เป็นเส้นทางที่เราผ่านไปก็จะใช้กล้องสีแดง ซึ่งกล้องสีแดงเป็นกล้องที่ใช้ซ่อมรถยนต์ครับ ทีมงานลุงโทนเป็นช่างซ่อมรถยนต์ เป็นช่างอิเล็กทรอนิกส์ครับ นำกล้องสีแดง modify ใหม่ ซึ่งเป็นกล้องตรวจจับความร้อนครับ เอามา modify ใหม่แล้วก็ส่องหนูครับ เห็นครับ ชัดแจ๋วครับ ตัวขาวๆวิ่งไปวิ่งมานั่นนะครับ ฝูงหนูธรรมชาติ เราก็มาส่องกล้องอินฟราเรด ซึ่งกล้องตัวนี้เราส่องลงไปครับ เห็นหนูเห็นกบครับนั่นแหละครับ กบกระโดดไปกระโดดมาครับ มีทั้งนก มีทั้งหนู มีทั้งกบ มีทั้งปลาครับบริเวณนี้ เราเดินไปที่คลองอยู่ใกล้ๆนั่นแหละครับ เป็นคลองธรรมชาติ เมื่อตอนกลางวันเรามาสำรวจดูก็มีชาวบ้านมาหาปลา ใช้แหใช้ตะข่ายใช้เบ็ดครับ แต่ภาพปลาไม่เห็นแบบนี้นะครับ ในเวลากลางวัน เพราะว่าน้ำลึก ปลาจะโผล่มาให้เห็นเฉพาะเวลากลางคืน ขณะนี้เวลาเที่ยงคืนครับ เที่ยงคืน สี่สิบ นาที เราใช้กล้องอินฟราเรดส่องลงน้ำ เห็นภาพปลาชัดแจ๋วครับ น้ำลึก สอง เมตรบริเวณนี้เป็นน้ำขุ่นครับ ถ้าเป็นน้ำใสก็จะชัดกว่านี้ ท่านที่ชอบ จับปลาครับ ใช้หน้าไม้ครับ แล้วก็เอากล้องอินฟราเรดติดด้านบนครับ ตามภาพนี้เลยครับ ก่อนที่จะได้ภาพชัดๆ เราก็จะต้อง modify กล้องอินฟราเรด ซึ่งอินฟราเรดแสงเดิมจากโรงงาน แปดร้อย นาโนเมตรครับ แสงเดิม แปดร้อย นาโนเมตร เราก็จะเพิ่มเป็น หนึ่งพัน นาโนเมตร ก็จะเป็นซุปเปอร์อินฟราเรดครับ สังเกตด้านบนซ้ายมือครับ จอเล็กๆ เป็นโต๊ะทำงานของช่างลุงโทนอิเล็กทรอนิกส์ครับ เราจะ modify กล้องซึ่ง เราสั่งมาจากโรงงานครับใหม่เอี่ยมครับ กล้องทุกตัว เป็นกล้องที่ลูกค้าสั่งซื้อจากทีมงานลุงโทนครับ เมื่อ modify เสร็จแล้วส่องลงน้ำเห็นปลาชัดแจ๋วเลยครับ นี่คือภาพที่ เราส่องลงน้ำเห็นปลาส่องขึ้นฟ้าเห็นนกครับ ส่องไปในป่ารกๆก็จะเห็นหนูครับ นี่คือภาพหนูที่เราส่องผ่านกล้องอินฟราเรดในระยะ ห้า เมตรครับ หนูมองไม่เห็นคนมองไม่เห็นกล้องมองไม่เห็นแสง หนูก็จะเดินไปเดินมาแบบธรรมชาตินี่แหละครับ ท่านที่ชอบส่องหนูพลาดไม่ได้ครับ เรามีกล้องหลายรุ่นด้วยกันครับ แล้วก็นี่ก็จะเป็นกล้องรุ่นสโคปครับส่องหมูป่าครับตัวนี้ หมูป่าที่มาแอบกินพืชผักสวนผลไม้ครับ แล้วก็นี่รุ่นเล็กครับที่เรา modify ให้ดูเมื่อสักครู่นี้นะครับ ส่องนกส่องหนูส่องปลาครับกล้องตัวเดียวส่องได้ทุกอย่างครับ ทีมงานลุงโทนสั่งกล้องใหม่เอี่ยมครับมาจากโรงงานต่างประเทศทั้งหมด สิบสอง รุ่นด้วยกันครับ มีทั้งรุ่นแบบกล้องส่องทางไกล ตัวนี้รุ่นคาดหัวครับ ท่านที่ไม่สะดวกในการจับถือ ก็ใช้คาดหัวได้ครับ รุ่นคาดหัวมีทั้งหมด สาม รุ่นด้วยกันครับ ความละเอียดสูง โฟร์ เค ครับตัวนี้ชัดแจ๋ว ท่านที่สนใจกล้องอินฟราเรดติดต่อทีมงานลุงโทนอิเล็กทรอนิกส์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม หนึ่ง หนึ่ง เก้า สาม ห้า สี่ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังขอบคุณครับ สวัสดีครับ